การจัดการเรียนการสอน และการวัดผลประเมินผล ระดับอนุบาล ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านทมนางาม การจัดประสบการณ์และการประเมินพัฒนาการเด็ก ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ โรงเรียนบ้านทมนางาม ได้ผสมผสานรูปแบบ สอดแทรกในวิถีชีวิตของเด็ก โดยเน้นการบูรณาการ พัฒนาการและวิถีชีวิตประจำวันที่บ้านเด็ก การบ้านก็เน้นความรับผิดชอบแบบง่ายๆ ส่วนการนับเวลาเรียน ก็นับเวลาที่มีการเรียนรู้ มีการประเมินพัฒนาการร่วมกันระหว่างคุณครูและผู้ปกครอง การออกแบบและการจัดประสบการณ์ที่โรงเรียนได้นำมาใช้โดยจัดรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดแทรกในวิถีชีวิตของเด็ก มีรูปแบบการเรียนรู้ดังนี้ การจัดการเรียนรู้แบบ on hand คุณครูจัดทำใบงาน กิจกรรม จากนั้นนัดหมายให้เด็ก โดยมีผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการมารับใบงานทุกสัปดาห์ คุณครูได้มีการชี้แจงรายละเอียดการจัดทำใบงาน นัดหมายการส่งใบงาน นับจำนวนชั่วโมง ก็ตามกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำผ่านใบงาน การเรียนผ่านออนไลน์ คุณครูติดต่อสื่อสารกับเด็กและผู้ปกครอง โดยใช้ช่องทางนี้ ในการมอบหมายงานกิจกรรม การส่งงานในรูปแบบของคลิปวิดีโอ ผ่านทางกรุ๊ปไลน์ที่สร้างขึ้น นับชั่วโมงให้นับตามกิจกรรมที่คุณครูได้จัด จัดกิจกรรมโดยใช้รูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดแทรกอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน เน้นให้เด็กเรียนรู้ผ่านทางประสาทสัมผัส และมีปฏิสัมพันธ์ทางบวก เพื่อให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข ยกตัวอย่างเช่น เด็กเคลื่อนไหว สำรวจ เล่น สังเกต สืบค้น ทดลอง เล่านิทาน ร้องเพลง ท่องคำของจอง รายงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ต่อผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อให้ใช้เป็นข้อมูลในการวางแผน พัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไป